ผมทุกท่านนะ วันนี้ผมมานั่งปั่นป่วนในเกม warframe นะครับ
What is that thing?
รอพี่ชายมาพี่ชายไม่ยอมมาเลยเนี่ย
Relax, child. You won't feel a thing. <laughs>
นาทีนี้
Promise.
ผมมุมมองผมอาจจะแปลกๆหน่อยเด้อ
Disgusting flesh thing.
ใช้จอยเล่น ไม่ค่อยชินเท่าไหร่
Thoroughly unappetizing.
เฮ้ยอย่าตีพี่ดิหนู ทีมบอมอันนี้ควันชมพูอะไรวะควันอะไรอ่ะผมใช้นี้เอาโอเปอเรเตอร์ออกไม่เป็น
Life support in.
เอา
My little rumpled dimples. Why must you let them hurt my siphon?
ผมยังเอาโอเปอเรเตอร์ออกไม่เป็นโอ๊ย
Do you want me to get mean?
อย่าตีผมดิ อย่าตีผมดิ ปล่อยผมไปเถอะไปแล้วไปแล้วไปแล้วลำบากเพื่อน อ่ะ
I've delivered a life support capsule to the area.
โทษ โทษโทษ
Activating it will buy you more time.
เนี่ยมันต้องใช้โอเปอเรเตอร์เพื่อเอามันออก อะไรวะ
No! Protect the siphon!
บอกว่า LB RB พร้อมกัน LB RB พร้อมกันเอามาแล้วมาแล้วมาแล้วมาดิครับมาแล้วใช้ร่างนี้ได้แล้วเว้ยยิงไงวะอ๋อมันซูมโอเคมาร่างต้น LB RB กลับร่างมาดิครับเป็นแล้วเพิ่งเป็นเมื่อกี้เลยไหนโอ้ยกระเด็นกระดอน
Hurry. Use your operator form to strike those
เอาเงี้ย กลับมาอยู่ในร่างตัว
clouds.
Warframe เหมือนเดิมดีกว่าให้ตายเถอะให้เพื่อนทำเอาขอโทษนะเพื่อนนะ <laughs> โอ้ยลันลันลันไม่มีอะไรกูก็ยิงอะไรครับนี่เปิดมาประตูอ่ะเปิดมาเปิดมา กระสุนมดกระสุนมด
My siphon!
พวกพี่เขาเต้นอะไรกันนะครับดูดิครับพวกพี่เขาเต้นอะไรกันนะครับ
My Kuva! You're messing up all my plans. I don't like it. Not one bit.
ผมนี่ไม่รู้เรื่องเลยนะ
Good work, Tenno. We need to do everything we can to stop Queens from gathering any more coup.
ควันอะไรวะ นี่ยังวะนี่เฮ้ยเฮ้ยควันเต็มจอเฮ้ยอะไรอ่ะ
Life support on the way.
ท่าใหม่ของศัตรูเหรอยิงก่อนไม่รู้อะอะไรอะตัวอะไรวะอะไรอะเฮ้ยโอ้มีหนูมีแมว
Another life support capsule is available.
หุ่นยนต์ อะไรครับเนี่ย
Life support has been replenished.
เออ นั่นมันตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยผมไม่ได้เล่นนาน ยิงไปดิยิงไปดิยืนเล็งก่อน เดี๋ยวซ้ายมือมี น่าเกลียดมาก ขวามือยิงไม่โดนโอเคขวามือก็มา ยิงไปดิยิงไปดิ <laughs> อุ้ยงุนหงิดแล้วนะนี่เนี่ยฟันเฮ้ย จอยนี้ก็สั่นดีเสียเหลือเกินให้ตายเถอะ มาเนี่ยมาเนี่ย เล่นบน PS เหรอเปล่าครับผมเล่นบน PC นี่นะฮะแต่ว่าบังเอิญต่อจอยเอาไว้อะเล่นเกมอื่นอยู่แล้วลืมถอดจอยออกมันสั่นผมเลยหยิบมาเล่น <laughs> เกลียนนะผมเกลียน <laughs> โอ้ยหันไม่คล่องเลยอะไรวะเนี่ย
Get ready for a capsule.
เพื่อนผมไปไหนหมดวะเนี่ย นี่ไง ยิงให้ยับ ยิงให้ยับเนี่ยกดผมกดถูกใจให้ทีหนึ่งคุณอัคพลอุ้ยผมโดนตีหลังว่ะแป๊บนะคุณอัคพลผมกำลังแบบ ต้องใช้สมาธิในการ ใช้จอยยิงมันซะหน่อย reload ตรงไหนวะ Y <laughs> วิ่ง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 
Additional life support has arrived.
ใช้เมาส์ น่าจะแคมกันอยู่ ไม่ผมอยากลองดูอุ้ยเออ ผมอยากลองดูแหละเกมเนี้ยแต่ถ้าเผื่อมันไม่ work ผมก็จะเปลี่ยนกลับไปใช้เมาส์คีย์บอร์ดแล้วฮะ เดี๋ยวผมต้องไปตั้งค่าให้มันเคลื่อนที่ช้ากว่านี้มันเร็วไปอะสำหรับคนอายุเยอะแล้ว <laughs> เล่นแล้วเวียนหัว
When you need it, extraction is ready.
มันยิงไม่ทะลุเกราะว่ะไปแล้วครับผม แดดกระโดดมา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบไม่รอด มันต้องเล็งเลยดิแดดกระโดดแล้วก็เล็งเล็งช้า มันต้องอะไรวะ แดดกระโดดเล็ง นี่แดดกระโดดเล็งปิ้วทำให้กระโดดได้ไกลขึ้น เรียกว่า หลุดฟิสิกส์กฎเกณฑ์ต่างๆเลยนะฮะ
Mission complete.
<laughs>
Excellent work, Tenno.
เกมนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะ โอ้ขอบคุณคนดูทั้ง4ท่านนะอยู่ดูกับผมจนจบ mission นี้เด้อ mission capture น่าจะแป๊บเดียว บอกเลยว่าคนใน
You are here to find a target and to the extraction point.
ทีมนี้ เฮ้ย ทำไมมีคนมี ดาบยาวอ่ะ
Happy hunting.
ดาบอะไรอ่ะ เฮ้ยไม่ทัน
There is a sanctuary target here, Hunter.
ไปไม่ทันไอ้คนมีดาบ
I sense it.
ยาวๆอยากดูเพน เนนใช่ไหมผมยัง
Track it with the synthesis scanner.
ไม่มีเลยอ่ะ ใครจะดีพาผมไปหาหน่อยเด้อ
Don't let it escape.
Watch out. I'm detecting void fissures nearby.
ใครพาผมไปหาผมนั่ง เล่นด้วยทั้งวันเลยเด้อพรุ่งนี้
Do you have a match? Keep moving. None of the scanners have detected you.
เอ้ยใช้ไงวะกดค้าง เอ้ย โอ้ตายว่ะ
You're near a fissure. Use the reactant to open a relic.
ทำไมเขา ยิงกันโหดจังวะนู่นไงนู่น
Don't forget the reactant.
ไงตัว capture ไป
You need
แล้ว
to open that relic.
เอามัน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 
You found a target. Capture them quickly before they escape.
มัน wind walk ว่ะ แต่ว่าไม่น่าไปได้ไกล
The capture target has vital information that we will need to extract. We need our subject brought back alive.
ฮาโล Chassis Blueprint ฮาโลตัวไหนวะ
Mission complete. The captive has been escorted to the extraction point. Well done.
เราเรียกว่าจบแล้วว่ะ ไปหาจุดเขียวแล้ว ทำไมคนในปาร์ตี้รอบนี้เก่งจังเลยอ่ะ วิ่งกันโคตรเร็ว นึกว่าผมไม่ต้องทำอะไรเลย
The has been cracked open.
ไอ้ฮะ ไปทางไหน อะ
Finish your mission to find out what's inside.
เอาไปทางนี้ Back 4 Blood น่าสนุกกว่า แหม Back 4 Blood เหรอ ถ้าเราซื้อมาผมว่าเพื่อนผมน่าจะ ไม่สะดวกกันซื้อดี ก็จะหงอยไม่มีเพื่อนเล่น ก็หาเกมที่มันจอยด้วยกันได้ทุกคนก่อนนะช่วงนี้ <laughs> เนี่ยขนาดเกมเนี้ยผมให้พี่ให้เพื่อนโหลดมาก็ยังไม่เล่นเลยมีผมเล่นอยู่คนเดียว ให้ตาย เกมฟรีนี่ไม่มีใครนิยมเล่นให้ตาย เอ้ย ก็มีคนนิยมนะ เอ้ยเอ้ยใจเย็น เออใช้เมาส์กับคีย์บอร์ด control ง่ายกว่าเยอะเลย ทำไมกระสุนผมไม่ลดวะเนี่ย เอาเด้อใครพาผมไปหาเคนเนนผมนั่งเล่นด้วยทั้งวันเลยเด้อ อันไหนมันมีคนถือเคนเนนตอนต้นเกมผม เห็นน่ะ
That's it. It will be a perfect specimen.
อยู่ไหนวะ ไม่ใช่ไอตัวนี้
Trap it so you can synthesize it for me.
มีคนเจอเจ้าตัว Cephalon Synthesis อยู่ใส่วะ ไปจับมันดีกว่า ฮะ หายไปแล้ว คือเพื่อนจับไหมหรือฆ่าวะ